สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการชนทุกปัญหากับสามารถนะครับทาง ไอ บี ที วี อิสระข่าวสารและความรู้ครับรายการที่จะสืบสานปณิธานของคุณสามารถทรัพย์พจน์ครับคนที่ก่อตั้ง ไอ บี ที วี แล้วก็เป็นผู้ที่ริเริ่มรายการชนทุกปัญหากับสามารถนะครับ รายการที่จะเปิดเวทีให้กับท่านผู้ชมนั้นร่วมกันแสดงความคิดเห็นร่วมกันหาทางออกร่วมกันวิพากษ์วิจารณ์ในปมร้อนประเด็นร้อนหรือว่าเรื่องที่กำลังเป็นเรื่องที่ผู้คนในสังคมกำลังให้ความสนอกสนใจกันอยู่นะครับเพื่อที่จะนำไปสู่แนวทางการคลี่คลายหรือว่าหาทางออกให้กับสถานการณ์นั้นๆนะครับวันนี้ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลานะครับชนทุกปัญหากับสามารถช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับวันนี้เป็นวันที่ทางคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางไปตามนัดหมายนะครับที่อัยการนัดหมายนำตัวส่งฟ้องศาลนะครับกรณีเรื่องการสลายการชุมนุมการกระชับพื้นที่นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เดินทางไปเพียงแค่คนเดียวนะครับเพราะว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ก็ส่งทนายความไปขอเลื่อนนะครับในการที่จะเดินทางไปพบกับอัยการเพื่อนำตัวส่งฟ้องศาลนะครับคุณอภิสิทธิ์นั้นก็ มีการยื่นประกันตัวนะครับหลักทรัพย์ หกแสน บาทนะครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์สำคัญในวันนี้ก็มีทั้งฝ่ายที่ไปให้กำลังใจคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับและฝ่ายที่เป็นญาติของผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับไปตะโกน ด่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับส่วนประเด็นเรื่องในทางการเมืองนะครับที่ต้องติดตามกันวันนี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณก็ไม่สามารถที่จะไปเจอกับในส่วนของผู้นำเหล่าทัพนะครับผู้นำ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตามที่ประกาศไว้เมื่อวานนี้เพราะว่าทางผู้นำเหล่าทัพนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็มีการสื่อสารผ่านทาง Facebook ของคุณวาสนานานุ่วมหรือว่าคุณน้องเล็กนะครับซึ่งเป็นนักข่าวสายความมั่นคงนะครับที่เป็นเจ้าของนะครับ Pocket Book และรายการลับลวงพรางบอกว่าผู้นำเหล่าทัพยังไม่พร้อมในการที่จะพบกับคุณสุเทพในช่วงนี้ก็เลยให้คุณสุเทพนั้นเดินสายไปพบปะกับกลุ่มอื่นๆก่อนและวันนี้คุณสุเทพก็ไปพบกับเจ็ดองค์กรเอกชนนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้เจ็ดองค์กรเอกชนนี้ก็จะร่วมกับทางสมาคมนะครับ ผู้สื่อข่าววิทยุโทรทัศน์นะครับก็จะจัดเวทีระดมความคิดเห็นของภาคส่วนต่างๆนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะจัดเวทีนะครับให้ผู้คนนะครับสามารถที่จะร่วมกันระดมความคิดเห็นนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่แนวทางที่จะหาทางออกให้กับประเทศของเรานะครับขณะที่นายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรวันนี้นะครับหลังจากที่เดินทางไปชาร์จแบตไปขอรับกำลังใจจากในบ้านเกิดจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ก็เดินทางกลับเข้ามานะครับ ก็ปรากฏว่าวันนี้มีการแถลงผ่านทาง โทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด นะครับจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ มีเนื้อหาสาระนะครับในการที่จะเรียกร้องนะครับให้ภาคส่วนต่างๆนั้นร่วมกันนะครับร่วมกันร่วมเวทีที่จะเปิดขึ้นนะครับโดยรัฐบาลเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตของประเทศไทยนะครับโดยมอบหมายให้คุณธงทองจันทลังสุนะครับปลัดกระทรวงกับปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับผิดชอบนะครับในการเปิดเวทีระดมความคิดเห็นของภาคส่วนต่างๆทั้งตัวแทนพรรคการเมืองนะครับทั้งเอกชนนักธุรกิจข้าราชการสถาบันการศึกษานะครับกลุ่มองค์กรต่างๆนะครับก็จะเปิดเวทีเวทีแรกวันที่ สิบห้า ธันวาคมเวลา เก้านาฬิกาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับนายกก็บอกว่า สิ่งที่ควรจะทำก็คือร่วมมือกับทุกฝ่ายเพื่อนะครับสร้างพื้นฐานแห่งสันติแล้วก็จะดำเนินการคู่ขนานไปกับช่วงเวลาของการเลือกตั้งและที่สำคัญข้อเสนอว่าควรจะแสวงหาข้อตกลงร่วมกันในอนาคตหลังเลือกตั้งแล้วว่าจะปฏิรูปประเทศให้เป็นรูปธรรมในระยะยาวอย่างไรเนี่ยนะครับนี่ก็คือโมเดลที่นายกรัฐมนตรีประกาศออกมาขณะที่ โมเดลของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่นำโดย คุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ ก็ยืนยันนะครับบอกว่าจะให้มีสภาประชาชนเบื้องต้นเสนอโมเดลมามาแล้วนะครับวันนี้ระหว่างที่ไปคุยกับทางเจ็ดองค์กรเอกชนโมเดลของคุณสุเทพสภาประชาชนเบื้องต้นมีคนมีสมาชิกไม่เกิน สี่ร้อย คน สามร้อย คนจะมาจากการเลือกตั้งจากกลุ่มวิชาชีพต่างๆส่วนอีกหนึ่งร้อยคนก็จะมาจากผู้ทรงคุณวุฒิที่ทางกปปสจะร่วมกันสรรหามานะครับ สรุปง่ายๆก็คือว่าจะมีการ ระดมนะครับปฏิรูปประเทศก่อนที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งแต่ว่าโมเดลของนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็คือจะทำคู่ขนานกันไปแล้วก็หลังเลือกตั้งก็จะต้องแสวงหาข้อตกลงร่วมกันว่าจะปฏิรูปประเทศไทยอย่างไรนะครับก็ดูจะไม่ตรงกันอย่างชัดเจนนะครับเราก็เลยจะถามท่านผู้ชมนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับบอกว่าการเปิดเวทีหาทางออกชาติก่อนเลือกตั้ง เห็นด้วยหรือไม่นะครับเพราะว่าคุณสุเทพนี่จะเริ่มเปิดเวทีก่อนนะครับรัฐบาลเปิดวันที่สิบห้า ของทางกลุ่มผู้ชุมนุมเปิดวันที่สิบสี่นะครับสิบสี่จะจัด สมัชชามวลมหาประชาชนที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็มีการเชิญชวนประชาชนออกมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกาก็เรียกได้ว่าจัดตัดหน้ารัฐบาลหนึ่งวันนะครับรัฐบาลจัดวันที่สิบห้านะครับคุณสุเทพนั้นชัดเจนนะครับว่าจะให้มีการปฏิรูปประเทศก่อนก่อนที่จะไปสู่การเลือกตั้งแต่ว่าในโมเดลของนายกรัฐมนตรีก็คือว่าจะมีการทำคู่ขนานกับเวทีเลือกตั้งและที่สำคัญหลังเลือกตั้งไปแล้วก็จะมีการระดมความคิดเห็นในการที่จะนำไปสู่การปฏิรูปประเทศในระยะยาวนะครับเราก็เลยถามท่านผู้ชมก็แล้วกันเพราะว่าโมเดลทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวดูจะไม่ตรงกันนะครับเปิดเวทีหาทางออกชาติก่อนเลือกตั้งนะครับซึ่งเป็นแนวทางของคุณสุเทพเทือกสุบรรณหรือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมกปปสนะครับท่านเห็นด้วยหรือไม่นะครับถ้าเห็นด้วยก็กดหมายเลขหนึ่งนะครับคิดว่าเอาละถ้าเดินหน้าสู่การเลือกตั้งก่อนเนี่ยมันก็จะไม่จบเพราะว่าสุดท้ายไม่ว่าจะพรรคการเมืองไหนชนะได้จัดตั้งรัฐบาลนะครับมวลชนของพรรคที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามก็จะออกมากดดันมีการใช้วิธีการต่างๆกดดันจนกระทั่งนำไปสู่การยุบสภากลับไปเลือกตั้งกันใหม่เพราะฉะนั้นก็น่าจะหาข้อตกลงหาแนวทางในการปฏิรูปกันก่อนก่อนที่จะไปสู่เลือกตั้งก็กดหมายเลขหนึ่งแต่ถ้าท่านคิดว่ายังไงยังไงเสียมันไม่มีทางเลือกอย่างอื่นเพราะว่ากฎหมายไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญมันอยู่ไว้ชัดเจนระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าจะต้องเดินหน้าสู่การเลือกตั้งหลังจากนั้นเนี่ย ก็ค่อยไปเดินหน้านะครับเรื่องของการปฏิรูปหรือระหว่างที่จะไปสู่เวทีเลือกตั้งก็ทำคู่ขนานกันไปนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ เป็นไปตามแนวทางของซีกรัฐบาลถ้าท่านคิดว่า เห็นด้วยกับแนวทางของรัฐบาลนะครับก็กดหมายเลขสองนะครับจากนั้นก็ส่งเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่แปดสาม แปดสามสี่ห้า หรือท่านผู้ชมจะโทรศัพท์เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นก็ไม่ผิดกติกานะครับเพียงแต่ว่าขออยู่บนพื้นฐานนะครับในสิ่งที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นทางออกจริงๆไม่ใช่เป็นการกันแนะกันแหนท่านผู้ชมที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับก็ต้องเรียนว่าทุกข้อความนี้จะ ปรากฏบนหน้าจอของท่านผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ระมัดระวังถ้อยคำนะครับที่สุ่มเสี่ยงนะครับไม่ไปก้าวล่วงสถาบันไม่ไปกล่าวหาฝ่ายอื่นนะครับด้วยถ้อยคำที่ดุเดือดดุเด็ดจนเกินไปอาจจะนำไปสู่การฟ้องร้องได้ต้องขอความกรุณานะครับอย่าให้พวกเราจะต้องไปจัดรายการในห้องสี่เหลี่ยมหรืออยู่ในเรือนจำโดยเด็ดขาดเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับเอาละนี่คือประเด็นที่เราจะถามท่านผู้ชมสำหรับค่ำคืนนี้ส่วนประเด็นทางด้านการเมืองที่จะมานำสรุปนะครับก็อย่างที่เรียนเอาไว้วันนี้มีโมเดลทั้งในส่วนของซีกรัฐบาลแล้วก็ในส่วนโมเดลของในซีกของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับมีการจัดเวทีตัดหน้ากันหนึ่งวันแต่ว่าวันนี้ในส่วนของเสอ้ายพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นแกนนำของพอสเดิมนะครับวันนี้ก็นำบรรดานายทหารรุ่นหนึ่งถึงเก้านะครับเตรียมทหารนะครับแล้วก็ยังมีรุ่นที่สิบเอ็ดรุ่นที่ยี่สิบเก้า มากกว่าสี่สิบคนนะครับก็ออกแถลงนะครับ สนับสนุนแนวทางของทางกปปสนะครับโดยเสนอให้รัฐบาลคืนอำนาจให้กับประชาชนเพราะรัฐบาลชุดนี้ปล่อยให้มีการจาบจ้วงสถาบันทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหานะครับดำเนินการนะครับภายใต้การครอบงำของคนอื่นและใช้เสียงข้างมากในสภาตรากฎหมายที่เอื้อประโยชน์นะครับให้กับบุคคลภายนอกแล้วก็ไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลนะครับเพราะฉะนั้นทางเสอ้ายหรือพลเอกบุญเลิศวันนี้ก็ออกแถลงการแล้วก็สื่อไปยังกองทัพที่เป็นรุ่นน้องบอกว่าถ้าเห็นด้วยก็ขอให้ช่วยกปปสออกมาแสดงจุดยืนเป็นกรรมการนะครับเป็นตัวกลางในการคุยกับทางซีกรัฐบาลนะครับขณะที่ในส่วนของผู้นำเหล่าทัพนะครับวันนี้ฟังจากพันเอกวินไทยสุวารีซึ่งเป็นรองโฆษกกองทัพบกก็อ้างถึงคำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับบอกว่าก็ขอบคุณนะครับบรรดานายทหารรุ่นพี่ๆนะครับที่แสดงความห่วงใยแสดงความหวังดีนะครับแต่ว่าทางพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันนะครับว่ากองทัพจะยังคงดำรงบทบาทนะครับในฐานะที่เป็นกลางแล้วก็พยายามที่จะหาทางออกให้กับวิกฤตของบ้านเมืองจะไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับต้องการให้เกิดความสงบในบ้านเมืองนี่ก็คือท่าทีจากในส่วนของนายทหารปัจจุบันกับนายทหารเก่านะครับส่วนความเคลื่อนไหวในส่วนของพรรคการเมืองนะครับทางพรรคเพื่อไทยวันนี้นะครับก็มีการออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าจะเดินหน้าเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคเนี่ยมีการเชิญชวนประชาธิปัตย์ท้าทายเลยนะครับบอกว่าประชาธิปัตย์เป็นพรรคเก่าแก่ก็ขอเชิญมาชนช้างกันเถอะไสช้างออกมาจากร่มไม้ได้แล้วอย่าทำยึกยักอยู่พอถึงเวลาคืนอำนาจให้กับประชาชนแล้วนี่นะครับในส่วนของทางเพื่อไทยมีการท้าชนช้างแล้วนะครับในพื้นที่ภาคใต้ เพื่อไทยนี่มีการเสริมคุณยงยุทธนะครับวิชัยดิษฐ์เข้าไปเป็นประธานในการคัดเลือกผู้ที่จะลงสมัครสสนะครับมีคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์แล้วก็เสริมไปด้วยคุณวันมูฮัมหมัดนอมทานี่จากกลุ่มวาดะนะครับมีคุณจตุพรพรหมพันธ์มีคุณจาตุรนต์ฉายแสงก็คือเสริมเข้าไปจากเดิมที่มีคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นคนที่ดูแลอยู่นะครับส่วนปาร์ตี้ลิสต์ลำดับหนึ่ง จะยังคงเป็นคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือไม่นะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะยังไม่มีใครพูดชัดเจนแต่ฟังจากถ้อยเสียงแล้วนะครับน้ำเสียงของบรรดาแกนนำในพรรคหรือแม้แต่คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณแล้วก็ยังจะให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรลงสสปาร์ตี้ลิสต์ลำดับหนึ่งอยู่ต่อไปเช่นเดิมนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของทางเพื่อไทยนะครับส่วนทางพรรคประชาธิปัตย์ก็แน่นอนนะครับจะมีการประชุมวิสามัญนะครับ จะมีการประชุมใหญ่ของพรรคนะครับในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นี้ก็จะมีการเลือกนะครับทั้ง หัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่หลังจากนั้นนะครับในที่ประชุมใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับหลังจากที่ได้กรรมการชุดใหม่แล้วก็จะเป็นคนตัดสินนะครับว่าตกลงจะส่งผู้สมัครสสลงรับเลือกตั้งในศึกวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้หรือไม่นะครับส่วนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอย่างที่รับรู้รับทราบวันนี้ก็ไปที่ศาลนะครับไปตามนัดหมายเพราะว่าอัยการนัดหมายในการนำตัวเนี่ยสั่งฟ้องนะครับต่อศาลก็ปรากฏว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็มีแฟนคลับไปร่วมๆให้กำลังใจกันเยอะนะครับหลังจากสอบปากคำซึ่งคุณอภิสิทธิ์ให้การปฏิเสธขอต่อสู้คดีทุกข้อกล่าวหาแล้วศาลก็ได้นัดประชุมคดีตรวจพยานหลักฐาน เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ห้าเจ็ด นะครับคุณอภิสิทธิ์ได้ยื่นหลักฐานเป็นโฉนดอาคารชุดที่จังหวัดชลบุรีมูลค่า หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับให้ศาลพิจารณาขอปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งศาลก็อนุมัตินะครับคุณนี่ก็คือในส่วนของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับเอาละฮะเรากลับมาสู่ประเด็นที่มีการตั้งเป็นประเด็นคำถามว่าเปิดเวทีหาทางออกชาติก่อนเลือกตั้งเห็นด้วยหรือไม่นะครับเราจะไปฟังความเห็นจาก ในส่วนของอดีตสสของพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นหนึ่งในแกนนำคนสำคัญคุณวิทยาบูรณศิรินะครับตอนนี้ก็เป็นอดีตสสไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณวิทยาครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมครับ
ครับคุณวิทยาครับนึกยังไงกับเรื่องข้อเสนอ